ซื้อแล้วซื้อแล้วห้วย โครงการ LKT นี่ล่ะ ดีแล้วพ่อหนูบ่ได้กลับไปซอย ขายที่น่ะดีแล้ว เอ้า ก็ต้องมาอยู่นำกันตัว มันไกลหม้องที่หนูขับสองแถวพอดี หนูบ่เซาขับดอกพ่อ มันเป็นอาชีพที่หนูฮักหลาย แล้วอีกอย่างมันก็เลี้ยงโตหนูได้นำจ้าฮักพ่อเด้อส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยถามอยู่นั่นแหละ ถามเป็นร้อยๆสาย แต่ไม่มีใครซื้อสักคน แล้วเมื่อไหร่เดือนนี้จะได้ยอดเนี่ย
โทษนะคะ
คะ มาขายอะไร
ไม่ได้มาขายอะไรค่ะ ฉันมาดูบ้าน
ดูบ้าน โครงการนี้อะนะ
ใช่ค่ะ โครงการนี้แหละ
แต่โครงการนี้ราคาบ้าน 20 ล้านอัพเลยนะ เธอมีเงินซื้อเหรอ ถ้าให้ฉันเดา ก็คงไม่มีหรอก เธอมาดูบ้านสร้างขวัญกำลังใจลมๆแรงๆ ให้ตัวเองใช่ไหมล่ะ ฉันเข้าใจนะ แต่ กลับไปเถอะ ฉันเป็นเซลล์ที่นี่ ฉันรู้ดีว่าคนแบบไหนซื้อบ้านได้ คนแบบไหนอยากมาตากแอร์ คนแบบเธออ่ะฉันเจอมาเยอะแล้ว ชอบให้พาไปดูบ้าน แต่ไม่ซื้อ
คุณคะ คุณเป็นเซลล์ มีหน้าที่บริการลูกค้า ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ฐานะอะไร ซื้อได้หรือไม่ได้ ยังไงคุณก็ต้องบริการนะคะ จะมาเลือกปฏิบัติแบบนี้ไม่ได้ มันดูไม่มีมารยาทนะคะ
นี่เธอ
สรุปคุณจะขายบ้านให้ฉันไหมคะ ถ้าคุณไม่ขาย ฉันจะได้ไปแจ้งเจ้าของโครงการ ว่าพนักงานที่นี่ ไม่ต้อนรับลูกค้า
ก็ได้ เชิญ เดี๋ยวฉันเตรียมโบรชัวร์ก่อน
ขอบคุณค่ะ
วนวนวนอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะจอดเนี่ยพี่ต๋อง
ก็มันไม่มีที่จอดเนี่ย รถสองแถวมันจอดกินที่อยู่
พี่ต๋อง ลงไปลากรถมันออกมาเลย เราจะไปจอดแทน
จะได้เหรอหยกเขาอาจจะเป็นลูกค้ามาดูบ้านก็ได้นะ
ไม่มีทางหรอก ขับรถสองแถว จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อบ้าน พี่ต๋องลงไปตามมันเลย มันน่าจะอยู่ในสำนักงานนั่นแหละ
ได้ได้ได้
โบรชัวร์ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย ใครเอารถสองแถวมาจอดในโครงการ
เออ ไม่มีนะคะ
เออ ของฉันเองค่ะ
ขับสองแถวเนี่ย
ไปขยับให้หน่อย ฉันจะเอารถหรูของฉันมาจอด
อ้าว คุณลุงไม่มีที่จอดเหรอคะ
ลุงบ้านป้ากันดิ ฉันยังหนุ่มยังแน่นเดี๋ยวพัดหลังแหวนเลย
เออ คุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะคะ นี่เธอ ไปขยับรถให้คุณลูกค้าสิ เร็วๆ
ฉันก็เป็นลูกค้า ทำไมฉันต้องขยับ
ทำไมนานจังเลยนะ
เขามีรถ ฉันก็มีรถ มันต่างกันตรงไหน
ต่างสิ ทำไมจะไม่ต่าง
รถหรู
ใช่ รถหรูคันนี้ ฉันซื้อให้น้องหยกเอง <laughs> ราคาไม่เท่าไหร่แค่3 ล้านเอง แล้วรถสองแถวของแก ราคาเท่าไหร่ถึงล้านหรือเปล่า
เธอหัดเจียมตัวไว้บ้างก็ดีนะ ที่ร่มๆอ่ะมันมีไว้สำหรับรถของฉัน เพราะถ้าจอดตากแดดสีมันจะซีด
เออแต่ว่า
เอ๊ะนี่เธอ จะพูดยากพูดเย็นไปถึงไหน รีบไปย้ายรถให้คุณเขาเลย
ก็ได้ แต่ที่ฉันย้ายไม่ใช่เพราะว่าฉันกลัวหรอกนะ ฉันแค่รำคาญ
บ้านไซส์นี้พื้นที่ใช้สอย 250 ตารางเมตร ราคาอยู่ที่5.7 ล้านค่ะ คุณลูกค้าสนใจไหมคะ
พี่ต๋องเรือนหอเราหลังนี้พี่ต๋องชอบไหม
ชอบสิ
แต่ว่าเราอยู่กันสองคนราคาจะไม่แรงไปใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่หรอกถ้าหยกชอบก็ซื้อเลย จะกี่ล้านพี่ก็จ่ายไหว
โอเคค่ะ งั้นเอาหลังนี้ก็ได้ค่ะ
เออขอโทษนะคะ พอจะมีบ้านพื้นที่ใช้สอยขนาด 550 ตารางเมตรไหมคะ
มีค่ะ ไซส์ใหญ่ขนาดนั้น ราคา 20 ล้านเลยนะคะ
อุ๊ย ซื้อหลังใหญ่ขนาดนั้น สงสัยมันจะเอาวัวเอาควายมาเลี้ยงในบ้านด้วยละมั้ง
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวดูให้นะคะ รอสักครู่ค่ะ คุณลูกค้าคะ
ครับ
ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ
โอ้ได้เลยครับ
เดี๋ยวบีมจะเช็คเครดิตบูโรให้นะคะ
โอ้ได้ครับได้ เอ๊ะ เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
จ้า ฝากด้วยนะ ขอบใจมากนะวัน ด่วนนะ ขอบคุณจ้ะ รอสักครู่นะคะ ไม่เกิน 15 นาที รู้ผลแน่นอนค่ะ
อืมขอบคุณครับ
ค่ะ
เออ คุณคะ ขอรายละเอียดบ้านที่ฉันจะซื้อด้วยค่ะ
ไม่ว่างค่ะ รอสักครู่ ฉันติดลูกค้า VIP อยู่
นี่แหละนะ แต่งตัวแบบนี้ขับรถราคาถูก ต้นทุนไม่มีเท่าพวกฉัน มันก็ต้องใช้ชีวิตลำบากแบบนี้แหละ
คนอะไรไม่ดูสภาพตัวเองเลย นี่จะให้เขาเช็คเครดิตแล้วไม่ผ่าน อายคนก็แย่เลยนะ
บีมว่าไปซื้อบ้านไม้ไผ่ริมทางดีกว่าไหมคะ จะได้เอาขึ้นรถสองแถวกลับไปได้เลย
หรือไม่ก็กลับไปวิ่งวินสัก2-3 พันเที่ยวจะได้มีเงินมาดาวน์บ้าน
พูดถูกใจพี่มากเลยน้องหยก
พูดถูกใจบีมเหมือนกันค่ะคุณลูกค้า
พอเลย เห็นฉันแต่งตัวไม่เหมือนกับพวกคุณ ก็ดูถูกต่างๆนานา เห็นฉันขับรถไม่เหมือนกับพวกคุณ ก็ด้อยค่า หยามเกียรติ ทำอย่างกับฉัน ไม่ใช่คน สมัยนี้ คนรวย เขาไม่ตะโกนกันหรอก
ท่านประธาน
ยก สงสัยเป็นเจ้าของโครงการแน่เลย
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีลูก หนูประจำที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะท่าน เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ท่านเข้ามาโครงการที่บีมดูแลอยู่
พอมาได้จังได พ่อ
พ่อเปียกโทรไปบอกพ่อว่าหนูสิซื้อโครงการนี้พ่อก็เลยมา ขอบใจหลายเด้อ
บ่เป็นหยังดอกจ้าพอเปียกมันอยากได้โครงการนี้พอดี
ว่าแต่พ่อเปียกขายที่ได้หลายบ่
บ่เท่าใดดอกพ่อ แค่45 ล้าน
45 ล้าน
นั่นก็หลายแล้วลูก
จ้ะพ่อ
ฮัลโหลวัน ว่าไง ฮะ ติดแบล็คลิสต์บริษัทขาดทุน
พี่ต๋อง
ปีนี้บริษัทยังขาดทุนอีกเหรอเนี่ย
หืมบริษัทขาดทุนยังจะกล้ามาจีบฉันอีกเหรอ
น้องหยกจ๋าใจเย็นๆใจเย็นก่อน
ขออนุญาตครับ รถหรูของใครเหรอครับ ที่จอดอยู่ด้านนอก
ของฉันเองแกจะทำไมไอ้รปภ
ไม่ทำไมหรอกครับ ผมแค่จะมาบอกว่ามีไฟแนนซ์มาลากรถของคุณออกไปแล้วครับ
ฮะไฟแนนซ์ รถฉัน
พี่ต๋องเรายกเหรอ
โอ้ย
พี่ต๋อง
หมูเลิกหรือยังเสียวหลังใด
เบิ่งแล้ว คงสิบ่ได้ซื้อดอกค่ะพ่อ เพราะว่าพนักงานผู้นี้ เพิ่นบ่ขายให้คนที่ขับสองแถวจ้ะพ่อ
ฮะ จริงเหรอ
เออ หนูขอโทษค่ะ หนูรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ หนูไม่คิดว่าเขาจะมีเงิน
เก็บของออกไปจากที่นี่ ฉันไล่เธอออก ไป
ท่านคะ หนูขอโทษค่ะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ หนูไม่อยากตกงานนะคะท่าน นะคะ นะคะท่าน อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำความดีซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
โอ๊ยลูกค้าหายหัวไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่มีเงินมาซื้อกินกันหรือไง เออ คุณนุ๊กสวัสดีค่ะ เป็นไงมาไงคะเนี่ย ทานอะไรมาหรือยังคะ
ผมไม่ได้มากิน ผมแค่เอาของมาให้
อะไรเหรอคะ
เปิดดูสิครับ
หนังสือแจ้งให้ย้ายออก ภายในเวลา2 สัปดาห์ นี่มันอะไรนะคะคุณนุ๊ก
ก็ตามนั้นแหละครับคุณวา คุณติดค่าที่มาหลายเดือนแล้วนะ ผมคงให้คุณขายต่อไปไม่ได้แล้ว
แต่ ว่าขอเวลาสัก2-3 เดือนได้ไหมคะ ตอนนี้เศรษฐกิจยังไม่ค่อยดี คนก็ไม่ค่อยมีเงินกันว่าถ้าให้เวลาวาอีกว่าหาเงินมาจ่ายให้ทันแน่ค่ะ
ไม่เกี่ยวกันหรอกครับคุณวา ร้านอื่นเขายังขายได้เลย อย่างร้านคุณลูกหมู มีคนมารอต่อคิวตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ผมให้เวลาคุณแค่นั้น ถ้าหาเงินมาไม่ได้ คุณก็ย้ายที่ออกไปซะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวยังไงว่าจะรีบหาเงินมาใช้ให้นะคะ เฮ้ยทวงฉันอยู่ได้ ถ้าฉันมี ฉันจ่ายไปแล้วอย่า แหม ก้าวร้านฉันไปเปรียบเทียบกับร้านนี้ลูกหมู ลูกค้าก็คนละเกรดร้านก็คนละชั้นสู้อะไรร้านฉันไม่ได้สักอย่าง ฮัลโหล ฟ้าเหรอ ฝนอยู่ด้วยหรือเปล่า <laughs> ไม่ต้อง ฉันจะคุยพร้อมกันนี่แหละ ฉันมีงานอะไรให้พวกแกช่วยหน่อย เยลูกหมู อย่าคิดนะว่าฉันจะยอมแกง่ายๆ
ขาดเหลืออะไรบอกได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
อร่อยมาก
โทษนะคะ รับเมนูเพิ่มด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ทุกอย่างอย่างละ10เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ฉันกินไหว
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ฮัลโหลฝน แกเตรียมตัวมาได้เลยนะ คุณคะ ห้องน้ำอยู่ทางไหนเหรอคะ
เออ
เดี๋ยวฉันวางโทรศัพท์ไว้ก็ได้ค่ะ ฉันไม่หนีแน่นอน
ออกประตูไปอยู่ขวามือค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครบนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ร้านคุณนี่อร่อยสมชื่อจริงๆเลยนะคะ ไว้โอกาสหน้าจะชวนเพื่อนๆมากินใหม่
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ไปก่อนนะคะ
โชคดีค่ะ
โทษนะคะ
ว่าไงคะ
รับออเดอร์หน่อยค่ะ
คุณลูกค้าคะ ถ้าลูกค้าทานไม่หมด ทางร้านปรับตามราคาจริงนะคะ
แต่ฉันยังไม่อิ่ม รอให้ฉันกินเหลือก่อนไหม แล้วค่อยมาปรับ แหม แล้วบอกกินไม่อั้น ห่วงลูกค้าเหรอ
เปล่านะคะ ฉันก็แค่กลัวลูกค้ากินไม่หมดก็แค่นั้นเองค่ะ
ฉันกินหมด ถ้าฉันกินไม่หมด เดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง มารับใบเมนูได้ละ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล ลูกค้าคนเดิมเข้ามาอีกแล้วค่ะคุณ ถ้าเจอแบบนี้ทุกวัน ร้านเราเจ๊งแน่เลย ค่ะ งั้นแค่นี้ละค่ะ
ร้านเยลลูกหมูเจ๊งเลยเหรอคะคุณนุ๊ก เสียใจด้วยนะคะ ฮะ จะขายที่ตรงนั้นเลยเหรอคะ ค่ะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันนะคะคุณนุ๊ก สวัสดีค่ะ เล่นกับใครไม่เล่น มันเล่นกับวาริน ว้า ทำไมมันเงียบจัง นี่ร้านอาหารหรือสุสานกันแน่เนี่ย
ว่า เธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันก็มาดูร้านใหม่ของฉันนะสิ เอะจะทุบตรงไหนก่อนดีนะ
ร้านใหม่ แต่นี่มันเป็นร้านของฉันนะวา
โอ้ยดูก็รู้แล้วว่าจะเจ๊งเร็วๆนี้ ฉันว่าแกเอาเวลาที่เหลือไปหาทำเลใหม่ดีกว่ามั้ง
เธอพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าคุณนุกเขาจะให้ฉันเซ้งร้านต่อจากแกยังไงล่ะ
เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ
ได้สิ ก็คุณนุกเขาเห็นว่าร้านแกกำลังจะเจ๊ง เปิดไปก็มีแต่ขาดทุน เขาคงไม่เก็บร้านกังกังกากากของแกไว้หรอก เอา นาซีเป็นไก่ต้มเชียว อ่ะฉันให้โอกาสก็แล้วกัน ยกมือไหว้ขอร้องฉัน แล้วฉันจะให้แกเป็นเด็กล้างจานในร้านก็ได้
ฉันไม่ยอมเสียร้านให้ใครหรอกนะ
ฉันจะเอาสักอย่าง แกจะทำอะไรได้
ทำได้สิครับ
คุณนุ๊กนี่มันเรื่องอะไรคะเนี่ย
คนนี้ใช่ไหม ที่เป็นคนสั่งให้พวกเธอทำ
ใช่ค่ะ
อะไร สองคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้นะคะ ฉันไม่เห็นรู้จักเลยค่ะ
หยุดแถสักทีเถอะว่า แผนสกปรกสกปรกของเธอ ฉันรู้หมดแล้ว ถ้าเจอแบบนี้ทุกวัน ร้านเราเจ๊งแน่เลย ค่ะ งั้นแค่นี้ละค่ะ ต้องมีอะไรแน่ๆ รับอะไรเพิ่มไหมคะลูกค้า
เดี๋ยวฉันจดให้แล้วกันนะคะ อะไรเหรอคะ
อ๋อ ฉันเห็นใบไม้มาติดอยู่นะคะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะเมนู
สักครู่นะคะ สติกเกอร์หายไปไหนแล้วเหรอคะคุณลูกค้า
สติกเกอร์อะไรคะ
ก็สติกเกอร์ที่ฉันให้ติดข้อมือนะคะ
อ๋อ พอดีว่ามันน่าจะหลุดออกตอนฉันไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ
หรอคะ แต่เมื่อกี้ฉันโกหกนะ
นี่คุณพูดเรื่องอะไรอะคะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็ฉันติดสติกเกอร์ไว้ที่หลังอีกคนไงล่ะคะ
วาขอโทษนะคะคุณนุ๊ก วาผิดไปแล้วค่ะ แผนการพวกนี้สองคนนี้เป็นคนคิดค่ะ เอ้าทำไมคุณวาพูดแบบนี้ล่ะคะ ใช่ค่ะ เราก็ทำตามที่คุณวาบอกทุกอย่างเลยนะคะ คุณวาจะมาโยนความผิดให้พวกเราแบบนี้ได้ยังไง หุบปาก คุณนุ๊กคะ ให้โอกาสวาเถอะนะคะ
จำเอาไว้นะครับคุณวา ถ้าคุณเปิดร้านอย่างสุจริต ถึงจะเจ๊งก็เจ๊งอย่างมีศักดิ์ศรี แต่คนโกงเจ้าเล่ห์ที่ใช้วิธีสกปรกถึงจะเจริญก็เจริญได้ไม่นานหรอกครับ
สมน้ำหน้า อยากโทษพวกเราดีนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ยังไงผมก็จะเอาผิดกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแผนนี้
ฉันไม่อยากติดคุกฉันก็ไม่อยากติดคุกเหมือนกันค่ะ หมดกันอนาคตของฉันไม่น่าทำแบบนี้เลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น